และแล้ววันที่ทุกคนรอคอยนะครับผมมันก็มาถึงจนได้นะครับกับเมื่อวานนะครับผมที่เป็นไลฟ์สดของ Honkai Star Rail ครบรอบ 2 ปีก็ได้มีการปล่อยน้ำจิ้มของการ collab กับ Fate Unlimited Blade Works มาให้ดูกันแบบเล็กน้อยนะครับผม ซึ่งตัว collab นะครับผมจะมาในเวอร์ชัน 3.4 นะครับผมวันที่ 11 กรกฎาคมและอาเชอร์เป็นตัวแจกฟรีนะครับก็คงจะต้องขอออกตัวกันว่าผมเนี่ยก็เป็นทั้ง อยู่ด้อม Star Rail อยู่แล้ว แล้วก็เป็นแฟน Fate มาตั้งนานแล้วนะครับผมการที่ได้เห็นตัวละครจาก Fate เนี่ยไปอยู่ในเกมที่มีแอนิเมชันสวยจับใจแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ผมเนี่ย มีความสุขมากๆเลยนะครับผมและแน่นอนว่าไม่ใช่แค่ผมนะครับก็เมื่อวานเนี่ยผมได้ดูแบบพวก live reaction นะครับผมของคนในโรไม่ว่าจะเป็นของคนไทยหรือว่าต่างประเทศเนี่ยก็กรี๊ดกราดกันแบบโอ้โหสนั่นเลยนะครับหูแทบแตก และผมก็เคยทำคลิปเดาไว้เล่นๆว่าใครจะเข้ามาบ้างและใครจะเป็นผ่านอะไรกันบ้างนะครับผมสรุปว่าก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ตัวของเซเบอร์นะครับผมเดาเอาไว้ว่าเป็นผ่าทำลายล้างนะครับผมก็ถูกแต่ว่าผมเดาธาตุเป็นไฟกับจินตภาพนะครับซึ่งก็สรุปว่าออกมาเป็นลมนะครับซึ่งผมก็เออว่ะทำไมกูถึงไม่คิดถึงลมนะครับสาเหตุที่เซเบอร์เนี่ยเป็นลมทำลายล้างครับผมเพราะว่าเวทส่วนใหญ่ตอนที่เธอใช้ต่อสู้เนี่ยมันเป็นเวทลมที่มาจากลมที่ห่อหุ้มดาบของเธออยู่นะครับก็คือ Invisible Air นะครับผมซึ่งคนอื่นเนี่ยก็มักจะไม่ได้สังเกตนะครับผมเพราะว่า ถ้าเอกลักษณ์หรือว่าถ้า iconic ประจำตัวของเธอเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้น Excalibur นะครับผมแต่ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าการที่จะใช้ Excalibur แต่ละครั้งหรือว่าไพ่ตายแต่ละครั้งเนี่ยมันมีความเสี่ยงแล้วก็การใช้งานที่ยุ่งยากมากๆเพราะฉะนั้นนะครับการใช้เวทลมหรือว่า Invisible Air ในการต่อสู้เนี่ยมันเหมาะกับการต่อสู้ทั่วๆไปมากกว่านะครับผมเพราะว่ามันเป็นเวทที่ไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็พลิกแพลงได้ตามสถานการณ์รวมถึงมันไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าผลาญ mana master เยอะขนาดนั้นนะครับผมและอีกอย่างนะครับไอ้ตัว Invisible Air เนี่ยเขาไว้ใช้สำหรับปกปิดตัวของดาบนะครับผมทำให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่รู้ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยดาบเนี่ยมันมีลักษณะยังไงนะครับเพราะว่าการปกปิดชื่อจริงหรือว่าการปกปิดไพ่ตายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายนะครับล่วงรู้ถึงนามแท้หรือว่าสมบัติวีรชนของเราขึ้นมาเนี่ยก็งานหยาบแล้วครับอีกฝ่ายอาจจะหาวิธีการเคาน์เตอร์หรือว่าหาจุดอ่อนตามตำนานของ servant ตัวนั้นๆมาเล่นงานได้นะครับยกตัวอย่างเช่นคูลินนะครับผมที่เขาเนี่ยเขาเรียกว่าแพ้ต่อเนื้อหมามากๆถ้าเกิดว่าถูกหลอกให้กินเนื้อหมาก็พลังก็จะอ่อนลงนะครับอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นครับเซเบอร์ในนางเนี่ยจะปลด Invisible Air แล้วก็เผยตัวจริงของดาบก็ต่อเมื่อถึงคราวที่ต้องใช้จริงๆหรือว่าถึงคราวที่ต้องเผด็จศึกจริงๆนะครับผม แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ แค่พลังลมเพียวๆของเธอเนี่ยมันก็แข็งแกร่งมากๆแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ ปล่อยพลังลมทำให้ตัวเองเนี่ยพุ่งตัวไปข้างหน้าและฟันด้วยความรวดเร็วนะครับผมหรือว่าจะเป็นการใช้ลมเนี่ยทำการปกป้องตัวเองนะครับหรือว่าซัดศัตรูเนี่ยให้กระเด็นออกไปจากตัวเอง หรือถ้า Strike Air นะครับผมจะเป็นการรวบรวมพลังลมเอาไว้ที่ตัวดาบนะครับผมและพอปล่อยออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นพลังลมนะครับผมรุนแรงมากๆที่จะบุกทะลวงหรือว่าบดขยี้อีกฝ่ายได้เลยนะครับหรือถ้าใครยังจำกันได้นะครับผมใน Fate Stay Night ปี 2006 เนี่ยตอนที่ตัวของเซเบอร์นะครับต่อสู้กับ assassin บนภูเขานะครับผมและเธอเนี่ยทำท่าที่จะปลดปล่อยดาบนะครับผมแค่พลังลมตอนที่เธอจะปลดปล่อยดาบเนี่ยมันก็ทำให้ใบไม้ทั้งภูเขาเนี่ยมันสั่นสะเทือนแล้วนะครับแล้วก็กล้องก็ซูมออกมาเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบไต้ฝุ่นขนาดย่อมๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นครับ มีแค่พลังลมเนี่ยตัวของเซเบอร์เองเธอก็แกร่งมากๆอยู่แล้วนะครับผมไม่จำเป็นถึงขั้นต้องใช้ Excalibur ขนาดนั้นนะครับผมโอ้แล้วก็ภาพตัวอย่างการปล่อย Excalibur ที่ฮงไคเขาปล่อยออกมาเนี่ยมันแบบโอ้โหเห็นได้ชัดเลยว่ามัน ref มาจากภาค Zero นะครับผมซึ่งเป็นฉากปล่อย Excalibur ที่กลับไปดูตอนนี้เนี่ยมันก็ยังสวยงดงามอยู่นะครับผม คือ ref มาเลยครับแบบไม่ว่าจะเป็นตัวของหยดน้ำที่สะท้อนกับแสงสีทองของดาบนะครับผมแล้วก็ลำแสงที่วิ่งไปตามน้ำแล้วก็ระเบิดเป็นเสาแสงอีกนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเก็บทุกเม็ดเลยนะครับผมสมแล้วล่ะครับที่บอกว่าเป็นแฟนของ Fate และก็มาถึงอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นตัวเอกของ Route Unlimited Blade Works ที่เขาเนี่ยไป co อยู่เลยนะครับนั่นก็คือตัวของอาร์เชอร์นั่นเองนะครับซึ่งดีไซน์เนี่ยโอ้โหชุดแม่งโคตรจะเท่เลยนะครับผมคือคนอื่นว่าไงผมไม่รู้นะแต่ว่าจากใจแฟนของคนที่แบบเป็นติ่งอาร์เชอร์อยู่แล้วแล้วชอบตัวเขามากๆเนี่ยได้เห็นชุดแบบนี้นี่คือเท่มากๆเลยนะครับคือถึงแม้ว่าตัวของเซเบอร์แล้วก็ตัวของอาร์เชอร์เนี่ยทางฮงไคเขาจะไม่ได้เอาชุดต้นฉบับมาแต่ว่าตัวของทาเคโอจิกับนาซูเนี่ยก็น่าจะ approve ชุดใหม่นี้แล้วนะครับผม มันก็เลยดูเข้ากับธีมของเพนาโคนีที่เป็น background พื้นหลังดีนะครับก็เป็นดวงดาวแห่งการเฉลิมฉลองเนาะชุดมันก็เลยออกจะดูแบบ มีความ fashionista นิดๆนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับและเฮียแกเนี่ยก็มาเป็นตัวแจกฟรีอีกโอ้โหผมไม่เคยรู้สึกที่จะรัก HoYoverse เท่านี้มาก่อนเลยนะครับผมกดอีกแค่5ตัวเท่านั้นก็จะได้ E6 แล้วแค่5ตัวเอ้ยแต่ว่าตู้มันอยู่ยาวนะครับผมก็เก็บเพชรมาเปิดเรื่อยๆครับผมก็คือมันมีตู้นี้อยู่ผมก็คงจะไม่กดตัวไหนอีกแล้วนะครับผมในเวอร์ชัน 3.4 ถึง 3.6 เนี่ยเอาให้2ตัวนี้มัน E6 ก่อนนะครับสาเหตุที่ผมเดาเป็นผ่าปัญญาเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับผมทุกคนอย่าลืมนะครับว่าตัวของอาร์เชอร์เนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นนักเวทมาก่อนนะครับผมเป็นนักเวทที่ถนัดในด้านเวทสร้างสิ่งของแล้วก็เวทมโนภาพแล้วก็เวทเสริมแกร่งนะครับผมมีศาสตร์เวทหลายแขนงมารวมกันทำให้เขาเนี่ยมีเวทเฉพาะตัวที่เรียกว่า Trace On ขึ้นมานะครับผมก็เลยเดาไปว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นแบบผ่าปัญญาโจมตีหมู่หรือเปล่าแต่ว่าก็ออกมาเป็นล่าสังหารที่ถนัดโจมตีเป้าเดี่ยวแทนนะครับผมมันก็เข้าใจได้นะครับผมเพราะว่าตัวของเฮียแกเนี่ยเป็นตัวที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะแตกต่างกับ Servant ตัวอื่นพอสมควรนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของแกไม่ใช่ Servant นะครับแต่เป็น Counter Guardian ซึ่งตัวของ Counter Guardian เนี่ยผมจะไม่ลงลึกมากนะครับว่ามันคืออะไร คือพวก Counter Guardian พวกนี้เนี่ยสามารถถูกเรียกมาเป็น Servant ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเงื่อนไขเนี่ยมันครบ ตามปกติแล้วนะครับตัวของ Servant เนี่ย นามแท้จะมาคู่กับสมบัติวีรชนเสมอนะครับอาจจะมีแบบประมาณแบบอย่าง 2 อย่างหรือว่า 3 อย่าง 4 อย่างนะครับผมมันจะมีบางกรณีที่วีรชนคนหนึ่งเนี่ยสามารถมีสมบัติวีรชนได้เยอะมากๆนะครับผมยกตัวอย่างก็เช่นพี่ตู้ทองของเรานะครับแต่ว่าตัวของอาร์เชอร์เนี่ยเขาไม่ใช่วีรชนปกตินะครับผมอย่างที่บอกไปเขาเป็นนักเวทที่ถนัดสร้างสิ่งของครับเพราะฉะนั้นความสามารถของเขาเนี่ยก็คือการสร้างสิ่งของตามนั้นเลยครับคือชื่อพลังมันอาจจะฟังดูแบบมันดูไม่ค่อยเก่งอะแต่คือแบบจริงๆแล้วสิ่งที่แกทำก็คือแกสร้างศาสตราวีรชนในฉบับของตัวเองขึ้นมาต่อสู้นะครับโอ้โหแค่นี้ก็ฟังดูเท่แล้วนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวของคันโชเบลขยะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคาราดโบกหรือว่าจะเป็นฮันติงหรือว่าจะเป็นโรไออัสเนี่ยไอศาสตราพวกนี้นะครับมันเคยเป็นของวีรชนมาก่อนนะครับผมอย่างเช่นคาราดโบกเนี่ยก็เป็นสมบัติวีรชนของเฟอร์กัสนะครับผมที่มาจากดาบสายรุ้งนะครับที่เป็นดาบขั้วตรงข้ามของเกโบกหรือว่าจะเป็นฮันติงนะครับผมเป็นสมบัติวีรชนของเบียร์วูฟนะครับชื่อก็บอกอยู่ว่าอาร์เชอร์นะครับผมแกนะครับได้ทำการสร้างศาสตราวีรชนจากของเหล่านี้ขึ้นมานะครับผมและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นลูกธนูนะครับ ที่มีความสามารถคล้ายกับศาสตราต้นฉบับนะครับผมซึ่งตัวของคาราดโบงเนี่ยก็มีความสามารถในการทะลุทะลวง แล้วก็แรงระเบิดที่สูงมากนะครับผมส่วนตัวของฮันติงเนี่ยก็มีความสามารถในการติดตามเป้าหมายไม่ว่าเป้าหมายเนี่ยจะหลบอยู่ตรงไหนนะครับไอ้ฮันติงเนี่ยมันก็จะยิงหรือว่าเลี้ยวไปโดนเสมอนะครับผมเป็นแบบลูกศร homing นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมตัวของอาร์เชอร์เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีสิ่งที่เรียกได้ว่าสมบัติวีรชนอยู่นะครับผมแต่เขาก็เป็น Servant ที่เรียกได้ว่าบวกได้ทุกตัวนะครับผมเพราะว่าเขาไม่มีจุดอ่อนเหมือนกับ Servant คนอื่นๆให้มากังวลแล้วก็อีกทั้งเวทมนต์ของเขาเนี่ยยังพลิกแพลงสร้างสิ่งของได้ตามสถานการณ์ด้วยนะครับผมอย่างในภาค Fate Unlimited Blade Works ครับที่ตัวของคูฮูลินเนี่ยเขาได้ทำการปาเกโบกออกไปนะครับผมตัวของ อาร์เธอร์เนี่ยก็ได้ทำการสร้างโรไออัสขึ้นมากันนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยไอหอกเกโบอันนี้มันกันไม่ได้นะครับผมไม่ใช่สิต้องบอกว่ากันยากมากๆนะครับแต่ว่าเฮียแกเนี่ยก็สามารถกันได้นะครับถึงแม้ว่าจะเกือบตายก็ตามและตัวแกเองเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดที่เรียกได้ว่าสามารถไปต่อสู้กับพวกแบบเฮอร์คิวลิสหรือว่าคูฮูลินเนี่ยได้อย่างไม่น่าเกลียดแล้วกันนะครับผมจะบอกว่าสมน้ำสมเนื้อก็ไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยมันสายต่อสู้ระยะประชิดอยู่แล้วแต่ว่าการที่อาร์เธอร์เนี่ยเขาแบบไม่ใช่วีรชนที่มีชื่อเหมือนไอ้เจ้าพวกนั้นแต่ว่าก็สามารถเข้าไปคลุกวงในแล้วก็สามารถต่อสู้ระยะประชิดแบบพอตึงมือได้เนี่ยผมว่ามันก็สุดยอดมากๆแล้วนะคือมันถึงขั้นที่แบบคูฮูลินยังถามเลยว่ามึงเป็นผู้ใช้ธนูจริงๆหรือเปล่าเนี่ยแน่นอนนะครับว่าถ้าบวกกันแบบซึ่งหน้าเนี่ยตัวของอาร์เชอร์ก็ไม่น่าจะสามารถเอาชนะวีรชนที่มีสมบัติวีรชนเป็นชิ้นเป็นอันได้นะครับผมแต่เขาเนี่ยสามารถใช้เทคนิคและก็กลยุทธ์ของตัวเองในการที่จะเอาชนะฟันฝ่าอุปสรรคมาได้ทุกครั้งนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็น Servant ต่อสู้ระยะไกลนะครับผมเขาก็จะหาทางเข้าไปใกล้แล้วก็ใช้ skill ดาบที่ฝึกเองของเขาเนี่ยเข้าไปโจมตีระยะใกล้ไม่ให้ทันตั้งตัวนะครับผมเหมือนตอนที่สู้กับ เมเดียนะครับผม หรือถ้าเป็น Servant ที่พอไปต่อสู้ระยะใกล้แล้วเนี่ยมันจะอันตรายกับตัวเขา เขาก็จะยืนอยู่ระยะไกลๆครับแล้วก็ spam Kalabolt ไม่ก็ Hunting ผมว่าสาเหตุที่อาร์เชอร์เนี่ยได้เป็นแผนล่าสังหารนะครับผมก็คงจะมาเพราะสาเหตุนี้แหละครับ คือศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถเดาทางตัวของอาร์เชอร์ออกเลยนะครับผมว่าเขาจะทำอะไรต่อ ยกตัวอย่างเช่น Lancer อีกแล้วกูอีกแล้วเหรอวะนะครับตอนแรกเนี่ยตอนที่เจอกันเนี่ยเขาก็คิดว่าอาร์เชอร์เนี่ยแม่งเป็นนักธนูนะครับแต่สักพักนึงเนี่ยแม่งควักดาบคู่ออกมาสู้เลยนะครับผมจนตัวของ Lancer ที่ถึงแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยจะยังไม่เอาจริงแต่ก็ตกใจนะครับผมว่าแบบไอ้เชี่ยเอ้ยคนใช้ธนูที่ไหนว่าแม่งมี skill การต่อสู้ระยะประชิดขนาดนี้ และยังไม่พอเลยครับตอนที่มาสู้กันรอบ 2 ที่หน้าโบสถ์เนี่ยแกปาเกโบกแล้วแกมั่นใจว่าแบบมันจะไม่มีใครที่สามารถหยุดหอกกันได้อะแต่ว่าไอ้นี่มันสร้างโล่ดอกไม้โรยแอสขึ้นมาแล้วก็หยุดได้เฉยเลยแม่งก็แบบไอ้นี่นี่มึงอีกแล้วนะและถ้าหากว่าศาสตราที่เขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาชนะศัตรูตรงข้ามได้นะครับผมเขาเนี่ยก็จะทำการแสดงศาสตรานับอนันต์ที่ตัวของเขาเนี่ยเคยสร้างขึ้นมานะครับและลากคู่ต่อสู้เข้ามายังเขตแดนของเขาที่มีชื่อว่า Unlimited Blade Works นั่นเองนะครับผมใน Fate Stay Night นะครับปี 2006 เนี่ย ตอนแรกนะครับตัวของอาร์เชอร์เนี่ยตอนที่สู้กับเบอร์เซอร์เกอร์เนี่ยมันดูลำบากมากเลยนะครับผมแบบเสกคาราโบกมาก็แล้วคันโชเบียคุยะโอเวอร์เอทก็แล้วก็ไม่ชนะนะครับผมต้นสุดท้ายครับเขาก็ลากตัวของเบอร์เซอร์เกอร์เนี่ยเข้าไปในเขตแดน Unlimited Blade Works ของเขานะครับผมถึงแม้ว่าผลลัพธ์ของเขาเนี่ยอาร์เชอร์เนี่ยจะหายไปนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เขาฝากไว้นะครับก็คือชีวิตของเบอร์เซอร์เกอร์ที่เขาเนี่ยได้เอาไปทั้งหมด 5 ชีวิตด้วยกันนะครับผมแน่นอนครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าเบอร์เซอร์เกอร์เนี่ยเขามีความสามารถที่เรียกว่า God Hand นะครับผมก็คือมีหลายชีวิตด้วยกันนะครับผมแล้วก็ทุกๆ ครั้งที่เขาถูกฆ่าไปเนี่ยไอสิ่งที่ฆ่าเขาในครั้งที่แล้วเนี่ยมันก็จะใช้ไม่ได้ผลกับการที่จะฆ่าเขาในครั้งต่อไปนะครับผมแต่ว่าตัวของอาร์เชอร์เนี่ยสามารถทำได้ 5 ครั้งเลยนะครับแสดงว่าใน Unlimited Blade Works ของเขาเนี่ยมันมีศาสตราวีรชนที่สามารถล้มเบอร์เซอร์เกอร์ได้ทั้งหมดอย่างน้อยๆเนี่ยก็ 5 อย่างด้วยกันเข้าไปแล้วนะครับด้วยเทคนิคเฉพาะตัวแบบจัดๆเลยนะครับที่ไม่สามารถมีใครที่จะเดาทางได้เลยว่าเขาเนี่ยจะทำอะไรต่อไป บวกกับ skill นะครับที่มีครบรอบด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้ ระยะกลาง ระยะไกล หรือแม้แต่การป้องกันตัวของเขาเองเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับผมและก็ยังมีเขตแดนเฉพาะตัวของตัวเองอีกนะครับทำให้เขาเนี่ยมีเทคนิคมากมายที่จะสามารถใช้จัดการกับศัตรูที่อยู่ตรงหน้าได้ และถ้าอีกฝ่ายเนี่ยมาตัวเดียวแล้วก็กินนิ่มๆเลยครับเขาสามารถพลิกแพลงเทคนิคและก็ศาสตราวีรชนได้ตลอดเวลาทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรับมือไม่ถูกนะครับผมก็เลยได้เป็นผ่านล่าสังหารนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นนะครับเพราะว่ามัวแต่เชยชมความงามของเซเบอร์ชุดใหม่อยู่นะครับใน art ของเซเบอร์นะครับผมซึ่งบาง art เนี่ยก็มีบาง art ก็ไม่มีนะครับคือ art ที่มีเนี่ยมันจะเป็นเสาแสงขึ้นไปข้างบนนะครับผมและถ้าใครสังเกตดีๆนะครับคุณก็จะสังเกตเห็นจอก ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมลอยอยู่กลางอากาศนะครับพร้อมกับมีโคลนสีดำเนี่ยอยู่ในจอกแล้วค่อยๆไหลลงมานะครับผมถูกต้องแล้วครับผม collab นี้นะครับไม่ได้มีแค่เซเบอร์แล้วก็อาเชอร์นะครับ ยังมีตัวของอารีมายูมาด้วยนะครับผมจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้วยใส่โค้กของเราเองก็มาเช่นกันนะครับผมนี่ถ้าเกิดว่ามันมาแบบนี้เนี่ยนะตอนจบแม่งก็น่าจะเป็นแบบทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันทำลายจอกอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ส่วนหัวข้อสุดท้ายนะครับผมถ้าเกิดว่าจะเริ่มดู Fate ตอนนี้เนี่ยทันไหมนะครับผมก็คงจะต้องตอบว่าทันนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเขาเรียกว่าเซฟ Fate ก่อนที่ตัว collab จะมานะครับผมในอีก2เวอร์ชันนะครับไม่สิหลักๆก็เวอร์ชันเดียวนะครับผมก็เหลือเวลาอีกประมาณ2เดือนนะครับก็ภาคที่ผมแนะนำให้ไปดูนะครับผมก็จะมีภาค Fate Stay Night ปี 2006 จะเป็นตัวปูพื้นฐานเกี่ยวกับจักรวาล Fate ทั้งหมดเลยนะครับว่าสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์คืออะไรเซเว่นคืออะไรนะครับผมและจริงๆแล้วเนี่ยจอกศักดิ์สิทธิ์มันคืออะไรกันแน่และข้างในจอกมันมีอะไรอยู่นะครับผม ภาคต่อมาที่จะแนะนำให้ไปดูนะครับหลังจากที่ดู Fate Stay Night จบแล้วก็คือ Fate Zero ครับเป็นภาคในตำนานแล้วก็เป็นภาคในดวงใจของใครหลายๆคนนะครับผมทั้งงานภาพเอ่ยทั้งบทเอ่ยอะไรเงี้ยอยู่แท่นขึ้นหิ้งเลยนะครับผมจะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่เกิดสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ในภาค Stay Night นะครับผมจะได้รู้ประวัติความเป็นมาว่าเอ้ยชิโร่เนี่ยมันมายังไงนะครับผมแล้วทำไมเซเบอร์ถึงมีความไม่เข้ากันกับ master ของตัวเองในภาคที่แล้วนะครับผมแล้วก็รวมถึงขยายความส่วนที่พูดถึงเรื่องราวของอดีตเมื่อสงครามจอกครั้งที่ 4 ที่ได้เกริ่นๆเอาไว้ใน Fate Stay Night ปี 2006 ด้วยนะครับ และภาคสุดท้ายนะครับผมที่ผมจะแนะนำให้ไปดูก็คือ Fate Stay Night Unlimited Blade Works ซึ่งเป็นภาคที่เขา collab นั่นเองนะครับผมก็จะเป็น route แยกมาจาก Fate Stay Night อีกทีหนึ่งนะครับผมตัวหลักของภาคนี้ก็จะเป็นอาเชอร์นั่นเองนะครับสำหรับใครที่คิดว่าFate Stay Night ปี 2006 เนี่ยมันเก่าไปไหมภาพมันจะเก่าไปไหมนะครับผมบอกเลยนะครับผมภาพเนี่ยสวยกว่าเมะบางเรื่องสมัยนี้อีกนะครับแล้วก็ฉากต่อสู้เนี่ยวาดมือนะครับผมคืองานเนี่ยมันแทบจะเรียกว่าถ้าเทียบกับเมะสมัยนี้แล้วเนี่ยแบบ ความเผาหรือว่าระดับการเผาเนี่ยมันยังน้อยกว่าบางเรื่องเลยนะครับผมรวมถึงเพลงเอยบทเอยอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วสนุกนะครับผมคือผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรื่องมากในการเสพอนิเมะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอได้กลับไปดูเนี่ยก็กลับไปดูได้อย่างไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะครับผมแล้วก็ดูได้แบบลื่นๆด้วยสบายตาด้วย นะครับผมกลับไปดูประมาณสัก 2-3 รอบแล้วนะครับผมก็ยังเป็นภาคที่ผมแนะนำให้ไปดูอยู่ดีนะ สำหรับถ้าใครขี้เกียจแบบขี้เกียจจริงๆนะครับผมไม่มีเวลาก็สามารถไปดูคลิปประวัติอาเชอร์ที่ผมเนี่ยได้ทำลงช่องไปแล้วได้นะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็คงจะต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมพูดมาซะยาวเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเช้าเอ๊ะกูยังไม่ได้ทำคลิปเซเบอร์นี่หว่า ส่วนนี้เป็นส่วนที่ผมอัดเพิ่มเข้ามานะครับก็คือเอาจริงๆเนื้อหาของคลิปนี้เนี่ยมันควรจะจบไปแล้วแต่ว่าตอนที่ผมไปนั่งกินข้าว มาเมื่อตะกี้นี่เลยนะครับผมก็ได้ไปไถเฟซนะ เจอแบบคนมีปัญหากับชุดของเซเบอร์กันนะครับผมเหมือนแบบเสียงแตกบางส่วนก็ชอบบางส่วนก็ แบบอะไรนะนี่มันไม่ใช่เซเบอร์เลยไม่เห็นอยู่ในชุดอัศวินเลยอะไรอย่างนี้ ผมก็อยากจะถามว่ามันไม่ใช่เซเบอร์ตรงไหนครับ คืออ่ะพวกคุณดูชุดดีๆนะ คือเซเบอร์เนี่ยหลักๆ แล้วเนี่ยเธอเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 2 ชุดด้วยกันนะ ที่เราเห็นบ่อยๆก็คือ 1 คือชุดที่ตอนถอดเกราะนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นเดรสตัวเดิมเพียงแค่ใส่ชิ้นส่วนของเกราะเข้าไป ชุดที่ 2 ก็คือเป็นชุดที่เธอจะใส่ปกติก็คือเป็นชุดสีขาวเนาะมีโบผูก แล้วก็มีกระโปรงมีถุงน่องแล้วก็ใส่บูท คือไอ้ชุดเซเบอร์ในรางดาวเนี่ยคุณดู pattern กระโปรงมาดิ มันเหมือนแบบก็ชุดปกติของเธอนะที่แบบเป็นแบบกระโปรงยาว แต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่แบบกระโปรงสั้นๆ แล้วก็ใส่ความแบบฟูฟร่อง ฟุ้งฟริ้งมาในสไตล์แบบ HoYoverse เพนาโคนี่อะไรอย่างเงี้ยมันแบบเป็นงานแบบเฉลิมฉลอง มันก็ต้องมีความแบบฟุ้งฟริ้งหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมล่ะ แล้วก็ถุงน่องชุดที่เธอใส่ประจำก็มีถุงน่องนะครับ แล้วตรงส่วนประมาณแบบตรงส่วนท่อนบนเนี่ย มันก็เหมือนกับชุดตอนที่เธอถอดเกราะเลยนะ ก็คือแบบอกเธอก็จะมีแบบมีชุดสีขาวอ่ะ อันเก่าก็มีสีขาวนะ แล้วก็ตรงประมาณแบบช่วงแบบช่วงท้องอะไรอย่างเงี้ยก็มีกระดุมอันเก่าก็มีเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีโบติดอยู่ตรงประมาณแบบตรงปกเสื้อข้างบน ไอชุดที่เธอใส่ประจำก็มีโบนะครับผม ส่วนแขนเนี่ย ตรงส่วนท่อนบนของแขนเนี่ยก็เป็นปล้องเหมือนกันนะครับ แบบฟูๆขึ้นมาเป็นข้อของเธอก็มีเหมือนกันนะครับผม ส่วนไอ้เกราะเล็กๆตรงมุมไหล่ซ้ายเนี่ยมันก็เหมือนเอา ส่วนที่เป็นเกราะของร่างหลักของเธอในตรงส่วนตัวเนี่ยมาย่อขนาดลงแล้วก็ให้มันแปะ ให้มันพอดีกับตัวไหล่ซ้ายได้นะครับ เป็นการดีไซน์ที่ผมมองว่ามันก็ยังเคารพต้นฉบับอยู่นะ แล้วก็ใส่ความเป็น HoYoverse ใส่ความเป็นเพนาโคนี่เข้าไปผมชอบนะ คือตอนแรกอ่ะผมคิดว่าถ้าเซเบอร์เข้ามาผมไม่กะจะกดด้วยซ้ำแต่ว่าพอผมเห็นชุดนี้เนี่ยผมก็มีความอยากจะกดขึ้นมาเลย อันนี้คือความเห็นโดยตรงจากคนที่เป็นแฟน Fate มานานนะว่าผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ กับชุดเซเบอร์ส่วนชุดอาเชอร์เนี่ยไม่ต้องบอกครับมันเท่มากๆอยู่แล้วนะ ผมไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่ติดอะไรเลยนะครับ ทุกคนครับลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเซเบอร์ชุดนี้กับอาเชอร์ชุดนี้มันไปโผล่ที่ดาวอื่นที่ไม่ใช่เพนาโคนี่เนี่ยมันก็อาจจะดูแบบแปลกๆใช่ปะเพราะว่าตีมันไม่เข้ากันแต่ว่าพอมันมาอยู่ในเพนาโคนี่เนี่ยเฮ้ยมันไปด้วยกันได้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมสำหรับ คนที่อยู่ด้อม Fate แล้วก็ไปกระดกแว่นใส่คนที่อยู่ด้อมรางดาว นะครับอันนี้ผมขอเลยนะครับคือช่วยมี มารยาทกันหน่อยคือสามารถให้ detail สามารถให้ข้อมูลอะไร กับพวกเขาได้นะครับผมแต่อย่าไปเขาเรียกว่าเหมือน show off ว่าแบบกูอยู่ด้อมนี้มานานกูรู้หมดทุกอย่างเวทเทดออนแม่งมี 7 ขั้น แล้วแต่ละขั้นทำอะไรบ้างเคาน์เตอร์ guardian คืออะไร โอ้โห เอมิยะเนี่ยนะมันแบบ มันแบบมัน unlimited blade work นะ unlimited blade work มันคือเขตแดนมันเป็นเขตแดนประเภทหนึ่งนะเซเบอร์คือดาบเอ็กคาลิเบอร์เนี่ยมันมีแบบ เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ของดวงดาวนะมันมี 13 ขั้นนะพลังมันนี่โอ้โหเวอร์มากแบบตบเทพดาราล่วงเรียงตัวได้เลยนะ แล้วในจอกศักดิ์สิทธิ์นะเห็นไหมนั่นน่ะสีดำมันนั่นมันคืออังลีมายูมันทำให้จอกมันชั่วร้ายจริงๆแล้วเนี่ยนะจอกมันเป็น blah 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 คือที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นแค่โจ๊กนะครับอย่าไปซีเรียส อย่าทำนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ถาม ก็อย่าไปตอบถ้าเกิดว่าเขาอยากจะได้ insight อะไรเราบอกเขาไปเฉพาะอันที่มันเข้าใจง่ายๆไม่ซับซ้อนไม่ต้องลงลึก detail อะไรเยอะคือไหนๆมันก็เป็นการโคจรมาพบกันของสองด้อมที่ผมรักอยู่ผมอยากให้มันมีแบบการ contribution ที่มันดีๆนะคุยกันดีๆอาจจะแบบขายจุดน่าสนใจของ Fate ให้แบบคนที่เล่นรางดาวเนี่ยไปติดตามหรือว่าคนที่เป็นแฟน Fate อยู่แล้วเนี่ยแบบทุกข์ทรมานกับ Fate Go ที่ระบบเกมแม่งเหี้ยชิบหายเนี่ยโหลดเกม turn-based ดีๆอย่างรางดาวมาเล่นลองดูระบบกาชาไหมลองดูระบบเติมไหมลองดูระบบ combat ไหมว่าแบบมันน่าสนใจเป็นยังไงมันเล่นสนุกนะมีแพ้ธาตุนู่นนี่นั่นอะไรก็ขายกันไปแต่คือแบบช่วยมีความเกรงใจและมีสัมมาคารวะกันนิดนึงนะครับผมแล้วก็เคารพความคิดเห็นของผู้อื่นแล้วก็รับฟังกันอย่างใจเย็นนะครับผมไม่ใช่แบบก็จะกระดกแว่นกระดกแว่นกระดกแว่นทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนจากด้อมรางดาวหรือว่าคนจากด้อม Fate เนี่ยทุกคนก็สามารถมีส่วนร่วมในการทำให้สังคมในการเล่นเกมของเราเนี่ยมันดีขึ้นได้นะครับถ้าพวกเราทุกคนช่วยกันก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม อันนี้ผมจะไปจริงๆแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม